ไหม
ไปต่อ preview big match ดีกว่า
พี่หยางภาคด้วย
อืม ครับ
แมนเชสเตอร์จะเป็นสีอะไร
เล่นบ้าน บ้านแมนยู
บ้านเป็นอยู่บ้านเป็นอยู่ครับ
บ้านแมนยู
อ้าวก็ถือว่าถูกที่ถูกเวลาเหมือนกันนะแมนยูดีขึ้นแมนซิตี้พี่หยางผมอยากรู้แมนซิตี้ในมุมพี่หยาง
อืม <laughs> โรดี้มาละ
อืม
ก็ก็โอเค
อ่าผมผมคุยตลอดว่า คือเป๊ปไปพลาดตรงที่เอาความสำคัญของเกมผูกติดนักเตะอยู่คนเดียว
อ่
อ่
ตรงนี้เขาพลา
า
า
ดไป คือเขากล้าที่จะเสียคุณโดการออกไปเนี่ยเขาน่าจะมั่นใจว่าคนอื่นจะจะมาช่วยแทนได้แต่จริงๆแล้วมันยัง
แทนได้
อืม
ไม่ใช่ ตรงนี้ที่เป๊ปยังอาจจะเป็นจุดที่ที่เป๊ปนึกถึงแล้วว่าเฮ้ยเราพลาดไปนะ
พลาดอืม
ต้องแก้ไขให้ทัน พอดีโรดี้กลับมาในเกมนี้ได้ก็ทำให้งานของแมนยูมันยากขึ้นแต่ว่าซิตี้แพ้นอกบ้านสองนัดรวดนะ
นี่ไง
อืมไม่
ในในลีก
นี่ไง
เขาไม่แพ้สองนัดติดกันมาหลายปีแล้ว
ในลีก เออ
ใช่
เนี่ยจะแพ้สามนัดติดปีนี้แหละคุณด้วย
นะเนี่ย โอ้หมดดา
อุ้ย อุ้ยเอาเว้ย
นะหังเจิมแล้วคุณผู้
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
แฟนแมนยูที่ดูอยู่เนี่ย
ชม
ผมอำ
ผมว่าโอ้โห
ผมผมผมอ่าทางทางคณะช่วยช่วยโค้ชของสเปอร์บอกว่าแมนยูไม่มีโอกาสชนะเลยอะไร
ใครฮะผู้ช่วยสเปอร์
อ่า
ไอ้เนี่ยเหรอไอ้ไอ้นักเตะเก่าใช่ไหมเอออ่า
นักเตะเก่าอ่ะอ่า อ่า เขาเจอมาละเขาเจอ
เจิมไว้แล้ว
เขาชื่ออะไรวะ
เขาเจอมาว่าเขาเป็นจ่าฝูงใช่ไหม
อืม
ก็อ่าอะไรอะไรสั้นๆนะอะไร
อะไรสั้นๆ
เออ
สั้น
เมตันอะไรเออ
อ่ะแล้วพี่หยางชี้มาที่ผมได้ไง
ผมลืมชื่อเลยไหมคนไม่ได้จดมาลืมแบบคนที่ลืม
เออ ไอ้
เออ
คือไม่ค่อยได้
เมซันร้านเมซัน
ไม่สั้นเออ
เอาไม่
เออเมซันเออนั่นแหละ
เออ
อะไรสั้นๆอ่ะ
เพราะว่า เขาเป็นเกมนี้แมนยูโอกาสชนะแค่ศูนย์
อ
นี่คือ
ื
แค่
ม
ทีม
ศูนย์
มีโอกาสชนะเป็นศูนย์เลย
เป็นศูนย์เลยโอ้
นี่คือจ่าฝูงทำงานแล้ว
เหรอ
เขาชอบจ่าฝูงใช่ไหมล่ะ
เจิมละเจิม
อ่าทำงานเพื่อที่จะกระตุ้นให้แมนยูสู้กับซิตี้
อ
สู้เออ
เพื่อดึงซิตี้ไว้
ื
อ
อ่า
ไปไปแบบ
ืม
ม
เป็นหลัก
เออกดดันหน่อยกดดันหน่อย
หลักวิทยาอืม
เป็นหลักจิตวิทยาหน่อยอย่าง
อืมครับ
เออ
นี้
คือจะทับถมไปหน่อยเพราะว่าเชื่อเชื่อนะว่านักเตะฝั่งของเป๊ปไม่ทับถมใส่แมนยูแน่ๆเพราะเป๊ปวินัยตรงนี้แข็ง
อืม ค่ะ
อืม
ห้ามเด็ดขาด
อืม
อืม
คนนอกเลยต้องมาเล่นเล่นแทนเพื่อ
อืมอืม
อืม
ทับถมแมนยูให้แมนยูสู้แล้วดึง
อืม
เออ
ซิตี้ไว้
อ่ะแล้วพี่อยากมองไงจริงๆเกมเนี้ยดูแล้ว
อืม
คือความพร้อมที่จริงแล้วถ้าถ้าความพร้อมทุกอย่างของในสนามต่างเนี่ยผมผมเชื่อว่าของซิตี้จะลงตัวมากกว่าในการเล่นนะ
ค่ะ
อืม
ของแมนยูจะยังไม่สามารถที่จะเล่นเกมเองได้แต่สามารถที่แก้ไขเล่นตามจังหวะบอลในสนามได้
อืม
อืม
แต่แตกต่างกันนะ
ครับ
อืม
แต่ต่างกันนะคือคือซิตี้จะเล่นอย่างเงี้ยจะขึงแล้วไปเรื่อยเจาะไม่ได้ก็เลาะไปเรื่อยต่างแมนยูก็ก็พยายามที่จะแพ็คให้แน่นแล้วก็หาจังหวะที่โต้กลับ
อืม อืม
อืม
ครับ
ซึ่งเกมอย่างเงี้ยเล่นนอกบ้านมันจะเล่นง่าย
อ
ค่ะ
แต่ในบ้านแฟนๆแฟนๆเชียร์อยู่อย่างเงี้ย
่า อืม
นักเตะก็อาจจะไม่รับถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจะมีช่องว่างได้ซึ่งมันน่ากลัวมากเพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าแมนยูเล่นตามเกมในในสนามได้แต่ไม่สามารถเล่นเกมตัวเองได้
อืม อืม อืม
อืม
ซิตี้เล่นได้นะ
อ้าว
ค่ะ
ครับนอกจากว่าบางจังหวะที่ซิตี้พลาดมาอาจจะโดนโต้ขึ้นอยู่ว่านักเตะของซิตี้ของแมนยูเนี่ยพร้อมแค่ไหน
อืม อืม
อืม
ปีแล้วแมนยูแพ้นะหนึ่งสองนะเออแมน
อืม แมนยูไอแมนซิตี้
ซิตี้มาแพ้หนึ่งสอง
อืม
อ่า
เออปีนี้ก็ดูว่าซิตี้เองแพ้ประมาณสองนัดติดแล้วก็ยากที่จะแพ้ต่อ
ครับ
อืม
แต่มีโอกาสที่เสมอได้ของมันอย่างนั้นนะ
อ่า
นะครับ
นางมองว่าออกเสมอได้
ครับ
น่ะน้าสันติอ่ะน้าสันติมองไง
ผมว่าแพ้แน่นอน
เอ้า
แมนยูผมว่า
คุณถ่อมตัว
อ่ะ
เฮ้ยนี่ก็ออกตัวเจิมนี่ก็เรียกเจิมแบบนึงนะ
เออหรือหรือหรือคุณเจิมหรือคุณแบบมีเคสของคุณ
เจิมแบบนึงนะเพราะนี่นี่เข้าใจเลยเพราะนี่เป็นบ่อยโอ้ยเรียกหัวต้องได้ในใจคิดอีกอย่างอะ
เออ เออ
คือจากใจเลยคือผมมีความรู้สึกว่าอย่าให้อย่าให้ศพไม่สวยเกินไปก็พอใช่ถึง
ถามจริง อ๋อ
แต่เล่นในบ้านนะ
แม้ว่าซิตี้อาจจะ
ทำไมถึงคิดว่าจะสู้ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
คือ
มองซิตี้ว่า
เวลาที่แมนยูเหมือนจะแบบเฮ้ยกลับมาว่ะกลับมาแล้ว แล้วแบบไปเจอลิเวอร์พูลไปเจอซิตี้อะไรเงี้ยมันจะแบบ
อ๋อกลัวอ่า อ่าอ่าอ่า
ผิดหวังทุกทีเลยใช่
ครับ
อืม
อืม
แล้วคือตอนนี้แมนยูไม่ใช่ทีมที่จะคาดหวังอะไรได้แบบ
มองแบบแลนเนชั่นไม่ชนะแน่
นี่มี
<chuckles>
เออ
มีคนถาม
แพ้แพ้แน่นอน
มีคนถามว่าตอนนี้โซนยุโรปปรับ
ครับ
time zone เพราะหน้าหนาวเดี๋ยวจะ
ยังใช่
อ่า
ปรับวัน
ไหมพี่หยาง
วัน
อาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ใช่
ก็
วันอาทิตย์
ใช่วันอาทิตย์ครับ
คือก็คือช่วง
วันเสาร์เที่ยงคืน
เออ
อ่าวันอาทิตย์มาเวลาเปลี่ยนแล้ว
อืม นะคะ
พี่หยางชอบมากเลยเวลาปรับเนอะ
ใช่ บวกเจ็ดแล้วนะ
เนอะจากภาคตีสามภาคตีสี่
<laughs>
ก็ตื่นเช้าไปเลยไงตีสี่พักเสร็จหกโมงเสร็จไปทำงานต่อเลย
แล้ว โอ้โหพี่หยางถึงบ้านเก้าโมงครึ่งนะเสร็จหกโมง
อ้าวไปไหนต่อ
<laughs> ไม่รถติด
<laughs> นั่นนั่นตอบแล้วนั่นตอบ
<laughs>
เออนั่นตอบแล้วเอออ่ะก็
เออเออก็ก็เดี๋ยวรอดูวันอาทิตย์พี่หยางกี่โมงนะฮะ
น้าหังมองว่าเสมอได้
เออผมคือคือเป็นเกมที่ต้องบอกว่าใครจะพลาดไม่ได้ปัจจัยหนึ่งก็คือผู้ตัดสินด้วย
สองทุ่มครึ่งเหรอ โอ้โห
เป็นเป็นพอเอ่ออ่ะ
เดี๋ยวนี้มีบทบาทเยอะเนาะกลายเป็น
เนอะ
เป็นพอที่เรียกกันนะจำได้เป็น
พอ
ไม่ใช่เดี๋ยวผมผมจบเดี๋ยวเป็น
สี่ทุ่มครึ่งเออแข่งสี่ทุ่มครึ่ง
เอ
แข่งสี่ทุ่มค่รึ่ง
อเป็นผู้ตัดสินผู้ตัดสินเป็นพอเทนี่พอเทนี่
พอเทนี่
อ่า
อืม
อ่าซึ่งพอเทนี่เองจะ
อ่า ถ้าเป็นคีแลนเทียนี่นี่สนุกเลยนะพี่หยางนะ
พอเทนี่คือ
เหมือนเหมือนเหมือนวี อาร์ จะเป็นไมเคิลโอลิเวอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ปัจจัยใช่ใช่
จริงเหรอ
โอ้โหเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้ว่าเป็น
ฟอร์ม
นี่เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวนี้เราดูบอลเนี่ยนะคุณผู้ชม
วี อาร์
ต้องดูผู้ตัดสิน
เราต้องดูผู้ตัดสินไปถึงวี
ครับ
เอ อาร์ เลยนะคะ
ซึ่งตรงนี้ว่าปัจจัยต่างๆความผิดพลาดส่วนบุคคลในสนามจะจะมีผลต่อต่อการแข่งขัน
อืม
ครับ
อืม
ตรงนี้ได้แต่ว่าถ้าตามเกมปุ๊บผมว่าเอริก เทน ฮากสามารถที่จะดึงเสมอในในสนามเองได้
อืม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเสมอได้
อืม
เสมอได้
นอกจากความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นนะ
อ่ะ
ครับ
อืม
นะครับ
แต่แต่
นักเตะก็บางตัวหลักกลับมาแล้วเนี่ยถ้าใช้วารานคู่กับแม็กควายแล้วเอามาร์ติเนสยืนข้างหน้าได้นะถ้าไม่หายนะผมว่า
ค่ะ อืม
แน่น
สู้ได้อืม
อืม
อืม
สู้ได้นะครับ
มีโอกาสเสมอ